แสงอาทิตย์สีทองสว่างไสวราวกับน้ำผึ้งรินรดลงบนอาคารสถาปัตยกรรมคลาสสิกอันโออาตระการตาของสถาบันเวทมนต์ทำให้ชิโรเน่อดไม่ได้ที่จะท่วมท้นใจ ทิวทัศน์อันงดงามทอดยาวตรงหน้า ตั้งแต่หอคอยที่สูงตระหง่านอย่างภาคภูมิใจ ไปจนถึงสวนสีเขียวชอุ่ม ทั้งหมดล้วนเปล่งประกายความงามเหนือจริง เขานึกในใจว่ารู้สึกราวกับเพิ่งหลงเข้ามาในโลกที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เมื่อก้าวเข้าสู่โถงกลางที่โออาตระการตา สายตาของชิโรเน่ก็ถูกดึงดูดไปยังกระดานประกาศขนาดใหญ่ทันที ซึ่งกรอบด้วยทองคำวิจิตรงดงาม แขวนไว้อย่างสง่างามบนเสาหินอ่อน เขาถามด้วยความสงสัยว่า นี่คือกระดานประกาศหรือครับ เมื่อเข้าไปใกล้ขึ้น ชิโรเน่ก็ตระหนักว่านั่นคือกระดานจัดอันดับผลการเรียนของนักเรียนระดับกลางทั้งหมด เขากวาดตาดูรายชื่อ และชื่อที่อยู่สูงสุดก็ดึงดูดความสนใจของเขาไปทั้งหมด อันดับหนึ่งคือเอมี่คามิส ตระกูลคามิส นั่นไม่ใช่ตระกูลขุนนางระดับสูงหรอกหรือ ความรู้สึกทั้งประหลาดใจและตื่นเต้นพุ่งพล่านในใจของชิโรเน่ เขากระชับสายสะพายกระเป๋าเบาๆ พึมพำกับตัวเองว่า ไม่น่าเชื่อเลย ทุกคนที่อยู่ในรายชื่อนี้ล้วนเป็นคนมีพรสวรรค์เหมือนฉัน แต่ไม่คิดเลยว่าคนอันดับหนึ่งในหมู่พวกเราจะเป็นเธอ เปลวไฟแห่งความมุ่งมั่นลุกโชนในดวงตาสีน้ำเงินเข้มของชิโรเน่ อกของเขาสั่นระรัว ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะพิชิต ฉันก็อยากลองท้าทายตัวเอง ฉันจะต้องทำให้ได้ ฉันจะเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่จากศูนย์ที่นี่เลย
ดวงตาสีฟ้าครามของชิโรเนะฉายแววความมุ่งมั่นดุจเหล็กกล้า ขณะที่เขากำหนดเป้าหมายของตนเอง ทันใดนั้นเสียงที่คึกคักก็ดังขึ้นจากที่ใดไม่รู้ว่า นี่เอมี่เราไปด้วยกันนะ ชื่อนั้นทำให้ชิโรเนะสะดุ้ง เขานึกในใจว่าเอมี่ที่พวกเขาพูดถึงไม่ใช่เอมี่คามิส หัวหน้าแผนกมัธยมต้นหรอกหรือไง ทันทีที่ความคิดนั้นจบลง ชิโรเนะก็หันตัวกลับ และสายตาของเขาก็ปะทะเข้ากับร่างของหญิงสาวผมแดงที่ยืนอยู่ไกลๆ มือของเธอกอดหนังสือเล่มหนึ่ง ตึก หัวใจของชิโรเนะหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ก่อนจะเต้นรัวเหมือนกลองศึก เขานิ่งงัน หยาดเหงื่อเย็นๆไหลลงมาที่ขมับ อย่างไม่ตั้งใจ ใต้แสงไฟสีเหลืองนวลอันอบอุ่นของทางเดินในสถาบัน บรรยากาศอันเย็นชาที่แผ่ออกมาจากเอมี่ทำให้พื้นที่รอบตัวเธอดูเหมือนจะแข็งตัว ตึก ทันทีที่สายตาอันคมกริบของเอมี่พุ่งตรงมาที่เขา ชิ้นส่วนความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวที่ชิโรเนะพยายามฝังไว้ ก็พลันแตกสลายและไหลทะลักกลับเข้ามา ภาพของเด็กชายชิโรเนะตัวน้อย ผู้อ่อนแอ ถูกผู้ชายตัวใหญ่จับคอเสื้อ ใบหน้าของพวกเขามีรอยยิ้มอันโหดร้าย แล้วภาพก็เปลี่ยนไป ในซอยมืดมิดแห่งนั้น เหล่าอันธพาลนอนกองอยู่บนพื้น ส่วนเขายืนอยู่ตรงนั้น โดดเดี่ยวท่ามกลางความวุ่นวาย เงาหลอนของอดีตปกคลุมชิโรเนะ แกไปเรียนเวทมนต์มาจากไหน
ความทรงจำอันเปี่ยมด้วยความโกรธเกรี้ยวพลันปรากฏขึ้น ปกคลุมพื้นที่ด้วยรัศมีดำแดงฉาน ในความเกรี้ยวโกรธนั้น เอมี่คามิสตะโกนลั่น ดวงตาสีแดงฉานฉายแววความชิงชัง และไม่อยากเชื่อ ทำไมคนธรรมดาถึงได้ แต่นั่นเป็นเพียงความทรงจำชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ความเป็นจริงคือเช้าวันอันสงบสุขในโถงทางเดินอันงดงามของสถาบัน แสงแดดอันอบอุ่นสาดส่องลงบนผมสีแดงเพลิงของเอมี่ ขณะที่เธอเดินอย่างสงบเสียม มือโอบอุ้มหนังสือไว้ ใบหน้าของเธอนิ่งสงบ แตกต่างโดยสิ้นเชิงจากภาพความโกรธเกรี้ยวในความทรงจำ ทันใดนั้นเสียงแหลมเล็กก็ดังขึ้นจากด้านหลังทำลายความเงียบสงบ เพื่อนสาวผมส้มคนหนึ่ง รีบวิ่งเข้ามาคว้าแขนของเอมี่ไว้ เอมี่ ฉันบอกแล้วไงว่าจะไปด้วยกัน เจ้าโง่ ที่มุมอับหลังเสาต้นใหญ่ใกล้ๆนั้น ชิโรเนะกลั้นหายใจ หัวใจเต้นรัว เขากระชับตัวในความมืด แอบมองหญิงสาวทั้งสองที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ ได้โปรดขออย่าให้เธอเห็นผมเลย เขาภาวนาในใจ พร้อมกลืนน้ำลายอย่างกระวนกระวาย ได้โปรด โชคดีที่หญิงสาวทั้งสองเดินผ่านไปโดยไม่ทันสังเกตเห็น เมื่อเดินไปได้สักพัก เพื่อนของเอมี่ก็หันกลับมามองอย่างอยากรู้อยากเห็น ยังจุดที่ชิโรเนะซ่อนตัวอยู่ ด้วยสองแก้มที่แดงระเรื่อและแววตาฝันหวาน เธอพูดจ้อว่า เห็นไหม ผู้ชายคนที่เราเพิ่งเดินผ่านไปน่ะ เขาหล่อมากเลย เป็นนักเรียนใหม่หรือเปล่านะ ดูเหมือนเขาจะอายุมากกว่านิดหน่อย คงเป็นนักเรียนย้ายมาใหม่ใช่ไหม ไม่ได้ตอบสนองต่อความตื่นเต้นของเพื่อนสาว เอมี่ขมวดคิ้วเล็กน้อย สายตาเลื่อนลอยออกไป ความรู้สึกคุ้นเคยบางอย่างผุดขึ้นในใจของเธอ หืม แปลกจังเลย เธอพึมพำ ฉันเคยเจอเขาที่ไหนนะ
เพื่อนสาวผมทองเขย่าไหล่เอมี่คามิสด้วยความประหลาดใจ อะไรนะ เธอสนใจเขาหรอ ปกติเธอก็ไม่เคยสนใจผู้ชายใช่ไหมล่ะ แววตาของเอมี่ฉายแววสับสนเล็กน้อย เธอก็รีบปฏิเสธ ไม่ ไม่ใช่แบบนั้น แค่ดูเขาคุ้นเคยมากๆเท่านั้นเอง เพื่อนสาวไม่ยอมแพ้ ยังคงแหย่เธอต่อขณะที่พวกเขากำลังเดิน อย่าโกหกเลย จริง ๆ แล้วเธอหลงเขาแล้วใช่ไหม ฉันพูดถูกใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ไม่นะ ฉันบอกว่าใช่ไม่ใช่ไง เอมี่ตอบกลับอย่างหงุดหงิด ใบหน้าสวยของเธอแดงระเรื่อ ในฐานะนักเรียนอันดับหนึ่งของชั้นมัธยมศึกษา เอมี่คามิส คือต้นแบบในอุดมคติของทุกคน คำสารภาพรักนับไม่ถ้วน จากรุ่นพี่ รุ่นน้อง และเพื่อนร่วมชั้น ต่างถูกเธอปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า บุคคลเดียวที่กุมอดีตอันมืดมิดของหญิงสาวผู้สมบูรณ์แบบคนนี้กำลังจะได้รับการตอบรับเข้าเรียนในสถาบัน ในอีกทางเดินหนึ่ง ผู้อำนวยการอัลพิสมิวชสังเกตเห็นชายหนุ่มที่เดินอยู่ข้างๆกำลังสั่น เขาถามอย่างอ่อนโยนว่า หนาวเหรอลูก ชิโรเน่สะดุ้งเล็กน้อย รีบตอบ ไม่ครับ พวกเขาหยุดอยู่หน้าอาคาร โอ อาร์ ซึ่งเป็นสถานที่จัดสอบรอบที่ สาม เมื่อเข้าไปข้างในก็คือโถงทางเดินอันงดงาม ที่มีคนสองสามคนนั่งอยู่บนเก้าอี้สำหรับสังเกตการณ์แล้ว ผู้อำนวยการอัลพิสมองไปที่ใจกลางห้องโถงแล้วพูดว่า โอ้ ดูเหมือนจะยังไม่เสร็จดี เยี่ยมมาก ดูให้ดีสิว่าเด็กคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ ตามทิศทางที่เขามือชี้ ชิโรเน่เห็นเด็กชายผมแดงคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางวงแหวนเวทมนต์ขนาดมหึมาที่สลักอยู่บนพื้นหินอ่อน แสงสว่างจากวงแหวนแผ่กระจายออกไป ปกคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่ สร้างสรรค์ทัศนียภาพที่ทั้งสง่างาม และเปี่ยมด้วยพลังอำนาจ
อัลเพียสมิลชอธิบายอย่างใจเย็นว่า เมื่อลูกเข้าไปในเขตวิญญาณ ลูกจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างจากอักขระบนพื้น ความรู้สึกของลูกที่มีต่อสิ่งเหล่านั้น จะช่วยให้เราตีความขนาด ความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่น และแม้แต่แนวโน้มของเขตวิญญาณได้ ดังนั้นลูกแค่ต้องตอบคำถามของกรรมการอย่างซื่อสัตย์ก็พอ ชิโรเนะฟัง ดวงตาสีฟ้าอ่อนเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น เขายิ้มสดใสและตอบว่า ครับผม เขานึกในใจ พลางรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากกับการทดสอบที่ไม่เหมือนใครนี้ ในขณะเดียวกัน ภายในห้องสอบหลัก เด็กชายชื่อคามี่กำลังยืนอยู่ต่อหน้าคณะกรรมการ ผู้ตัดสินหลัก ชายผมสีทองพร้อมรอยยิ้มที่มั่นใจ เอ่ยถามว่า เอาล่ะ คามี่ นายใช้เวทมนต์ได้ไหม ครับผม คามี่เชิดอก ตอบอย่างภาคภูมิใจ ผมทำให้วัตถุลอยกลางอากาศได้ครับ ผู้ตัดสินยิ้ม สีหน้าท่าทางสนใจเล็กน้อย โอ้ น่ารักจัง ดีมาก ตอนนี้ลองเข้าไปในเขตวิญญาณดูสิ ครับ เด็กชายพยักหน้าหลับตาลง หลังจากความเงียบชั่วครู่ พื้นที่ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง เขากล่าวเบาๆว่า ผมเข้าไปได้แล้วครับ ปากกาของกรรมการพร้อมอยู่บนกระดาษ ผู้ตัดสินหลัดวางคางลง ถามอย่างใจเย็นว่า ตัวเลขใดอยู่ไกลที่สุด คือเลข หก ครับ โอ้ เลข หก หรือ ผู้ตัดสินทวนคำ อัลเพียส ซึ่งนั่งอยู่ในพื้นที่สังเกตการณ์หันไปอธิบายให้ชิโรเนะผู้สงสัยฟัง เลข หก หมายถึงเส้นผ่านศูนย์กลางของเขตวิญญาณนั้นคือ หก เมตร อ๋อ เข้าใจแล้ว ชิโรเนะร้องอุทานเบาๆ ใบหน้าเผยความประหลาดใจ และเข้าใจอย่างชัดเจน ในห้องสอบ กรรมการหญิงคนหนึ่ง ถามคำถามต่อไปว่า ลูกรู้สึกถึงสีใดรุนแรงที่สุด คามี่ตอบโดยไม่ลังเล คือสีแดงครับ ผมคิดว่าผมก้าวเข้าสู่โลกสีแดงแล้ว ปากกาของกรรมการคนหนึ่งเลื่อนอย่างรวดเร็วบนกระดาษ บันทึกว่าประเภทการกระจายตัว ซึ่งเป็นประเภทที่เน้นกิจกรรมสูง เช่นแสงสว่างและไฟ ผู้ตัดสินคิดในใจว่า นี่ก็สมเหตุสมผลเมื่อเขตวิญญาณของเด็กชายนั้นใหญ่กว่าวัยเล็กน้อย ลูกเห็นหอคอยขนาดใหญ่ไหม มันอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมครับ แล้วอุณหภูมิที่ลูกสัมผัสได้ล่ะ เป็นอย่างไร คามี่ครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วตอบว่า อืม ผมรู้สึกร้อนนิดหน่อยครับ ผมกำลังเหงื่อออกครับ เมื่อเด็กชายตอบคำถามเสร็จ ผู้ตัดสินหลักก็ยิ้มอย่างพึงพอใจ ทำได้ดีมากคามี่ ได้ยินคำชม เด็กชายคามี่ยิ้มสดใส ใบหน้าเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ
นักเรียนใหม่ปีนี้น่าประทับใจจริง ๆ กรรมการผมม่วงกล่าว พร้อมรอยยิ้ม เพื่อนร่วมงานพยักหน้าเห็นด้วย ใช่แล้ว พื้นที่ของนักเรียนชื่อใหม่คนนั้นกว้างถึง สิบสอง เมตรเลยนะ ผมว่าคุณภาพของนักเรียนสูงขึ้นเรื่อยๆ ทุกปีเลย เขากล่าวพร้อมจดบันทึกอย่างระมัดระวังลงในกระดาษประเมิน ใช้พื้นที่ได้ดี แต่ความอดทนยังอ่อนแอไปหน่อย เสียงอันสง่างามดังขึ้น ขัดจังหวะการสนทนา คนต่อไป ชิโรเนะ อาเรียน ขณะที่ชิโรเนะกำลังเตรียมตัว ผู้อำนวยการเอาเปียสมิวชวางมือข้างหนึ่งบนไหล่ของเขา สายตาอ่อนโยนเปี่ยมด้วยกำลังใจ เอาล่ะ อย่าเพิ่งตื่นเต้นเกินไปนักนะ และแสดงทักษะทั้งหมดของลูกออกมาให้เต็มที่เลย ชิโรเนะหันกลับมาตอบด้วยรอยยิ้มอันมุ่งมั่น ครับ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ เมื่อชิโรเนะก้าวเข้ามา เหล่ากรรมการก็เริ่มสุบซิบกัน กรรมการผมทองหรี่ตา พลิกดูประวัติของชิโรเนะและคิดในใจ นี่สินะ เด็กที่ผู้อำนวยการอนุมัติเป็นกรณีพิเศษ เป็นการเลือกที่แปลกจริง ๆ อายุไม่น้อยแล้ว เขากลับมาในนามของตระกูลโอเจน แล้วตระกูลนี้ไม่มีชื่อเสียงเลยหรอ บางทีอาจเป็นกรณีที่พรสวรรค์ถูกค้นพบช้าก็เป็นได้ ตรงกันข้ามกับความอยากรู้อยากเห็นของเพื่อนร่วมงาน กรรมการหญิงที่สวมแว่นกลับดูเคลือบแคลงมากกว่า หืม อาจจะดูพิเศษภายนอก แต่ในโรงเรียนแห่งนี้เขาจะถูกกลืนหายไปอย่างรวดเร็วเท่านั้นแหละ กรรมการผมทองเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงมืออาชีพ ชิโรเนะอาเรียน คุณสามารถใช้เวทมนต์ได้หรือไม่ ยืนตัวตรงเผชิญหน้ากับคณะกรรมการ ชิโรเนะตอบตามตรง เรียนท่านครับ ผมไม่เคยเรียนอะไรเลย คำตอบทำให้กรรมการตะลึงเล็กน้อย เป็นอย่างนั้นหรอ แม้จะยังไม่เคยเรียน เขาก็น่าจะทำอะไรได้บ้างนี่นา จากมุมหนึ่ง ผู้อำนวยการเอาเปียดสังเกตการทุกอย่างด้วยรอยยิ้มปริศนา ท่านคาดการปฏิกิริยานี้ไว้แล้ว นั่นคือสิ่งที่พวกเขาจะคิด ท่านรำพึงในใจ เวทมนต์คือการแสดงออกถึงความรู้ในจิตใจ ลูกหลานชนชั้นสูงได้รับการสั่งสอนมาอย่างดี จึงใช้เวทมนต์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่เด็กคนนั้นไม่มีพื้นฐานความรู้เช่นนั้นเลยทำลายความเงียบ กรรมการกล่าวว่า เอาล่ะ ตอนนี้ก้าวเข้าไปในวงกลม แล้วเข้าสู่พื้นที่จิตวิญญาณของคุณได้เลย
กรรมการคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัวว่าอ่ะเธอเข้าไปในแดนวิญญาณได้ใช่ไหม ชิโรเนะตอบเบาๆว่า ผมจะลองดูครับเหล่ากรรมการนั่งดูหลังโต๊ะยาวแกะสลักอย่างประณีต เฝ้าสังเกตการอย่างเงียบงัน หนึ่งในพวกเขาคิดในใจว่า โชคดีนะ ดูเหมือนนี่จะไม่ใช่การเลือกปฏิบัติที่โจ่งแจ้ง ชิโรเนะพระค่อยหลับตาลง รวบรวมสมาธิทั้งหมด กระแสพลังสีน้ำเงินเริ่มแผ่ออกมา ห่อหุ้มร่างกายเขา พลังเวทมนต์ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มารวมกันที่มือทั้งสองข้างที่กำแน่น ทิวทัศน์รอบตัว พลันจมดิ่งสู่ความมืดมิดอันลึกลับ และใต้เท้าชิโรเนะวงเวทขนาดมหึมาก็เปล่งแสงสีฟ้าครามเจิดจ้าออกมา เหนือวงเวทนั้นสลักด้วยอักษรโบราณอันลึกลับมากมาย สายฟ้าบริสุทธิ์สายหนึ่งพุ่งลงมาจากเบื้องบน เชื่อมต่อกับเขาทำให้มิติโดยรอบสั่นสะเทือน อักขระโบราณลอยละล่องอยู่ในห้วงอวกาศที่ว่างเปล่า เมื่อสติค่อยๆ กลับคืนมา ชิโรเนะก็เบิกตากว้าง เหงื่อผุดพรายบนหน้าผาก ใบหน้าของเขาแสดงความประหลาดใจอย่างที่สุด ที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง เสียงกรรมการคนหนึ่งดังขึ้น ดึงเขากลับสู่ความเป็นจริง เอาละชิโรเนะบอกเราสิว่าตัวเลขที่ไกลที่สุดที่เธอเห็นคืออะไร ชิโรเนะยังคงยืนนิ่ง ราวกับยังไม่หลุดพ้นจากประสบการณ์เมื่อครู่ กรรมการจึงต้องเรียกซ้ำอีกครั้งว่า นักเรียนชิโรเนะ เห็นเขาลังเล กรรมการอีกคนก็หัวเราะอย่างอารมณ์ดี ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนเด็กคนนี้จะเขินอาย ขณะนั้นอัลเฟียสมิลชอาจารย์ใหญ่เอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและอบอุ่นว่า ชิโรเนะ เธอแค่ตอบตามความจริงก็พอ เราไม่ได้จัดอันดับอะไรทั้งสิ้น เราแค่พยายามหาวิธีการศึกษาที่ดีที่สุดสำหรับเธอ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ชิโรเนะก็ตอบว่า เออ ผมเห็นตัวเลขหนึ่งครับ แต่มันยาวมากจนผมอ่านไม่ได้ กรรมการขมวดคิ้วถามกลับว่า เธออ่านไม่ได้เหรอ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมองเห็น แต่มันคือสิ่งที่เธอสัมผัสได้ ชิโรเนะรีบอธิบาย ไม่ครับ ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น ผมสัมผัสได้ครับ แต่มันยาวเกินไป ตอนนี้มันก็ยังยาวขึ้นเรื่อยๆ ด้วยซ้ำ กรรมการถอนหายใจเฮือกใหญ่ สีหน้าผสมปนเปความสิ้นหวังและความประหลาดใจ ฮะ จริงหรือเนี่ย เอาเถอะ งั้นเริ่มจากตัวเลขแรก ๆ ที่เธอเห็นก็แล้วกัน ชิโรเนะก้มหน้า สีหน้าเต็มไปด้วยความสับสน ทำได้เพียงตอบเสียงอ้อมแอมว่า เออ
ภายในมิติแห่งจิตวิญญาณ ชิโรเน่ล่องลอยอยู่กลางทะเลแห่งแสงสีฟ้าเทอร์ควอยซ์อันลึกลับ ตัวอักษรและตัวเลขเรืองแสงนับไม่ถ้วนลอยอยู่รอบตัวเขา เหมือนดวงดาว และแถบข้อมูลสว่างไสวก็พาดผ่านเบื้องหน้า เมื่อเขาเอ่ยปากเบาๆ เสียงของเขาก็ดังก้องอยู่ในความเงียบงัน คือ สามจุดหนึ่งสี่ ที่ห้องสอบ กรรมจารย์ผู้ครูสอบต่างตกตะลึง อะไรนะ ศาสตราจารย์ผมทองท่านหนึ่งอุทานออกมา สีหน้าเต็มไปด้วยความสงสัย ชิโรเน่ไม่มีเลข สามจุดหนึ่งสี่ ในชุดตัวเลขที่เรากำหนดไว้ เธอแน่ใจนะ ชิโรเน่ยังคงหลับตา ราวกับจดจ่ออยู่กับโลกภายในของตัวเองอย่างสมบูรณ์ ตอบกลับอย่างใจเย็น อย่างนั้นหรือครับ แต่นั่นคือสิ่งที่ผมเห็น กรรมการหญิงผมสีม่วงสวมแว่นครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเอ่ยขึ้น ดวงตาของเธอฉายแววประหลาดใจและเข้าใจกระจ่าง จริงหรือเนี่ย แน่นอนว่ามีบางกรณีที่ค่าคงที่ภายปรากฏขึ้น นั่นหมายความว่า ขนาด พื้นที่ของเขาเกินขอบเขตที่เรากำหนดไว้ หรือว่าเขาจะทะลุ สามสิบ เมตรจริง ๆ หรอ กรรมการอีกท่านหนึ่งซึ่งมีผมมัวอยู่บนศีรษะถามต่อ แล้วเธอรู้สึกถึงสีอะไรที่เด่นชัดที่สุด ฉากกลับมาที่ชิโรเน่อีกครั้ง เขายืนอยู่กลางอวกาศสีน้ำเงินคราม ดวงตาเบิกกว้างสะท้อนแสงสว่างจ้าโดยรอบ คือ สีน้ำเงิน เขาตอบอย่างแน่วแน่ ทั้งมิติเต็มไปด้วยสีน้ำเงิน ในห้องเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น ถ้าเป็นสีน้ำเงิน มันไม่น่าจะเป็นประเภทการรวมศูนย์หรอกหรือ คนหนึ่งสงสัย อีกคนตอบกลับอย่างงุนงง แต่พื้นที่ของเขามันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอท่ามกลางความสับสนของผู้คน อธิการบดีอัลเปียสมิลค์จ้องมองไปยังความว่างเปล่า ใบหน้าใจดีตามปกติ บัดนี้ตึงเครียด ดวงตาสีทองฉายแววตกใจสุดขีด เหงื่อเย็นเยียบไหลลงมาตามขมับของเขา คลัมฟ์เขาคิดในใจ ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมท่านถึงยืนกรานนัก แต่นี่ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ธรรมดาดาเลยนี่นา
เสียงปากกาคัดกรองดังสวบซาบสม่ำเสมอในห้องที่เงียบสงบ เลื่อนไปบนกระดาษลายตารางเรียบร้อย นักเวทหญิงถามว่ามีลูกแก้วลอยอยู่รอบๆกี่ลูก ทันใดนั้น พื้นที่รอบตัวชิโรเน่ก็เปลี่ยนไป เขาพบว่าตัวเองกำลังลอยอยู่ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต โอบล้อมด้วยลูกแก้วแสงสีน้ำเงินนับไม่ถ้วนที่ส่องประกายระยิบระยับราวกับดวงดาว พวกเขากำลังถามถึงสิ่งเหล่านี้หรือ ชิโรเน่ถามตัวเอง ดวงตาสีฟ้าเขียวเผยแววประหลาดใจเล็กน้อย เขารีบตระหนักว่าการนับลูกแก้วทีละลูกเป็นไปไม่ได้ แต่แล้วความรู้สึกมหัศจรรย์ก็ผุดขึ้นจากส่วนลึก ไม่จำเป็นต้องนับทีละลูก เพราะฉันสัมผัสพวกมันได้ ยืนอยู่กลางวงเวทมนต์ที่ส่องแสงเจิดจ้า พร้อมอักษรรูนโบราณที่ซับซ้อน ชิโรเน่หลับตาลง รวบรวมจิตใจทั้งหมดเพื่อสัมผัสกระแสพลังงานรอบตัว ลูกแก้วทุกลูก และอนุภาคแสงทุกเม็ด ปรากฏชัดเจนในจิตสำนึกของเขา เขาตอบอย่างมั่นใจ เสียงก้องกังวานในพื้นที่ที่เงียบสงบ มี แปดร้อยหกสิบเจ็ด ลูก คำตอบที่แม่นยำจนน่าประหลาดใจทำให้กรรมการอึ้งไป อึ้ง แปด มือที่ถือปากกาเริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ขณะที่จดตัวเลข แปดร้อยหกสิบเจ็ด ลงในใบประเมิน ตัวเลขนี้สอดคล้องกับความหนาแน่นที่น่าเหลือเชื่อ ความสงบเยือกเย็นแต่แรกของอาจารย์ใหญ่หายไปหมดสิ้น เอาเพียสลุกพรวดขึ้น ใบหน้าใจดีของเขากลายเป็นเคร่งเครียดอย่างที่สุด ดวงตาเป็นประกายด้วยความประหลาดใจปนความกังวล เมื่อมองผลลัพธ์ ความคิดที่น่ากังวลก็แวบเข้ามาในใจเขา เรื่องนี้ค่อนข้างอันตรายแล้ว